ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ เมนูไม่ใช้น้ำมันแล้วก็ไม่ใช้ผงชูรสนะครับ ช่วงนี้ของอะไรก็แพงเนาะเครื่องปรุงก็แพงแพง โอเค วันนี้จะมา ทำฟักแม้วต้มสาหร่ายทะเล วันก่อนต้มฟักแม้วแล้วโอเค รสชาติดีอยู่ ก็ เปิดแก๊สแล้วก็ใส่น้ำที่แช่จากเห็ดหอมแห้งเนาะ แช่ไว้ข้ามคืน แล้วแต่ครับแช่จนนิ่มเนาะผมก็จะใส่เกลือเม็ด โอเคลงไป แล้วก็ตามด้วยเห็ดหอมสดเห็ดหอมแห้งที่เราแช่ไว้จนนิ่มแล้วแล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นพอคำเนาะ โอเคแล้วก็ใส่ลงไปต้ม เปิดแก๊สไฟกลาง ค่อนข้างแรงเนาะ แล้วผมก็จะเอาฟักแม้วไปล้างแล้วก็หั่นเป็นรูปหัวใจ โอเค มันจะมียางเหนียวๆอยู่ก็ล้างยางออกก่อนเนาะโอเคก็ใส่ลงไปเลย เอาไปต้ม นะครับแล้วก็ตามด้วยแครอทเพิ่มสีสัน โอเคเปิดแก๊สเลย แล้วก็ปิดฝารอสักครู่หนึ่ง ครับพอทุกอย่างสุกหมดแล้วนะครับผมก็จะเอาเต้าหู้อ่อน ไปล้างแล้วก็ทาเกลือไว้สัก 3-5 นาทีนะครับ แล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋า หั่นตามใจชอบครับว่าเราจะ หั่นเป็นรูปแบบไหนเนาะ แล้วแต่ ก้อนเล็กก้อนใหญ่ตามใจเรา นะครับเดี๋ยวเราต้มให้ร้อนอีกสักครู่หนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เห็ด ไม่ใช่ รอต้มให้ร้อนอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะใส่ สาหร่ายทะเลลงไปแล้วค่อยปรุงรสกันนะครับ รอสักครู่หนึ่ง พอทุกอย่างร้อนหมดเรียบร้อยนะครับผมก็จะใส่สาหร่ายทะเลลงไป สุกง่ายลวกก็สุกแล้วครับ แล้วก็กดลงไป แล้วทีนี้ก็ชิมรสชาติ ได้ความหวานของเห็ดกับแครอทเนาะ โอเคแล้วก็ปรุงด้วยซอสฝาเขียวนิดนึง ตามใจชอบอะครับว่าชอบ อย่ารสจัดมากครับกัน โซเดียมเยอะ ไตทำงานหนักเนาะร่างกายทำงานหนัก ต้องขับของเสียออก สงสารไต โอเครสกลมกล่อมแล้ว โอเคแค่นี้ก็ปิดแก๊สได้ละนะครับ โอเคครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมทำช่วงนี้ขึ้นมาหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดีมีรูปร่างที่ดีนะครับ You are what you eat นะครับถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์ถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์ แต่ที่แน่ๆฝากกดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ลืมโรยพริกไทยลงไปด้วยสุดท้าย เอาที่ชอบถ้าใครมีผักชีต้นหอมหรือมีขึ้นช่ายเนาะก็โรยได้เลยโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ